เตรียมตัว เดินทางครับไปที่อำเภอพันนานิคมนะครับ จังหวัด สกลนคร
ลงไปไทยเอานะ
เติมเชื้อเพลิงครับ ก่อนเดินทางต่อครับ เติมเชื้อเพลิงเติมเชื้อเพลิง ระยะทางจากนี่ตรงนี้ไปนะครับอีก70โลครับ70กว่ากิโลครับ70-80โลครับถึงปลายทาง นี้เวลาเกือบบ่าย 2 โมงครับบ่ายโมงครึ่งครับ
แรงครับ โอ้ กำลังจอดกินข้าวครับ เย็นในตัวเลย <laughs> มัน ฝนนั่นขาเขามา เจ้าของเมื่อกี้ค่ะ กำลังเดินทางเข้าบ้านเจ้าของ ใหม่ของเจ้าสดใสค่ะ นั่นค่ะรถคันสี ฟ้าฟ้าน้ำเงินน่ะ สีฟ้าล่ะ เจ้าของใหม่ค่ะ บ้านใหม่เจ้าสดใสค่ะ พันนานิคม บ้านเพิ่นมีคลองส่งน้ำเนาะ
บ้านเพิ่นเมืองเพิ่น
ที่ส่งน้ำเลย
คลองส่งน้ำ เอาได้บ่นะท่าน
เดี๋ยวรถมอไซค์ อยู่ด้านหน้ากัน เป็นยังไงความรู้สึกของคุณ ส่งมอบเจ้าสดใสแล้วเป็นยังไง
รู้สึก วิววิว ปิวปิว <laughs> อยู่ด้วยกันมา3 ปีครับ
บอละมีพอดี
เกือบ 3 ปีครับ
มีพอดีมีพอดี มาส่งลูกชายเลย
ปียังว่าเอามาไหมปีเท่าใดวะ
มาส่งลูกชายใหญ่เหรอเป็นยังไงบ้าง
ปี
ร้องไห้ไหมนี่
อืม ปีพศเท่าใดวะ โอ้
มีหมอง
บ้านเพิ่นไหมคือ
แม่น้ำพร้อม
มีสางามน่ะอยู่นี่ โอ้
มาแล้วบ้านใหม่พุ่น
อืม โอ้เหมาะขนาดเลย
สองเนาะ คักแท้
ทำเล
จอดเย็นสวยๆอยู่พี่แล้ว
อืม เจ้าแต่ว่า
เจ้าก็กลับ มาซื้อที่อยู่ผีอยู่ผีน้ำเพิ่นรถ
เอาลงแถวนี้เลยป่ะครับ
เอาลงตรงนี้เลย
อ๋อ
จอดผมเลย
นั่งเพิ่นเป็น
ผมพุ่นนะผม ปิดบ้านไปอยู่
ยัง ทำไมปิด
มันทำไมปิดไม่ได้กุญแจอยู่ไหน
ฮะ
มาถึงแล้วค่ะ
อะไร
ที่โล่งๆค่ะ ซื้อนี่มองโล่งนี่หรูหราเลย โล่งสบายตาดี
มาแล้วมาแล้ว เสียมาเองครับเสียมาเอง ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>
เจแว่นครับเจแว่น
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
กันโดน
เอารถ เอาลูกชายใหญ่มาส่งให้เสี่ยเบิ่งต่อค่ะ <laughs> เจ้าสดใสได้มาอยู่พี่แล้ว
ได้ครับเฮียนหลังใดครับไอ้ มีเทรลเลอร์ไหมก่อน มีแล้วครับผม เออมีแล้วเลิกจอดอยู่ในครับ
อืม โอ้คุณได้
ลองมาดูเบื้องก่อน
นี่เนี่ยค่ะเฮียนเพิ่น นี่ค่ะเทรลเลอร์ เทรลเลอร์แก พี่สดใสมีแล้ว
เข้าไปข้างในครับ
จ้า
ไม่ดีกว่าครับ
ล้าง มาฮอด บ้านใหม่เจ้าสดใสแล้วค่ะ ใจหายอยู่ค่ะ อยู่กันมา หลายปี วันนี้ได้จากกันแล้ว น้ำ ขี่มาน้ำฝนค่ะอยู่มือกุงจี โอ้ยได้ขี่เทรลเลอร์ ครั้งสุดท้ายแล้วนี่ โอ้ย เจ้าว่าให้น้ำรถติ <laughs> เจ้าว่าให้น้ำรถติ ได้ขี่
น้องเศร้านี่
ได้ขี่ครั้งสุดท้าย
เมื่อเช้านี่ครับ
จังได
แล่นออกมาจาก ไอ้ ไถไล่กอดไว้โอ้ยจะเรียกโดนสาบครับ
บ่ได้ขี่เจ้าซีรีส์แล้วบัดนี้
มาอยู่น้ำ แต่นายผู้ไม่คน
ไอ้เจ้านาย
ครับ
คนใหม่ดูแลอะ
อ้าว สารวัตรสิได้ครับเชียร์สุดท้ายแล้ววันนี้พี่น้อง โอ้ย
<laughs> คันนี้เป็นคันแรกที่ท่านสารวัตร หัด
คันนี้เป็นครูครับเป็นครูของสารวัตร
เป็นคู่ ที่หัดขับ
ท่านนี้เป็นครูมึงเหมือนวะ
เป็นคู่
โอ้ยแต่เรียกตัวศาสตร์เนาะเฮาเนาะ นี่ละเป็นยังครับนี่ละ ได้จับเทียร์สุดท้ายครับสารวัตร วันนี้ได้จับครั้งสุดท้าย
ใส่ล่าคู่แล้ว เอ้ย ก่อนท่านสารวัตรสิขับเป็นนะคะก็ได้ขับคันนี้ล่ะ
เดี๋ยวสุปยาวสิได้จับเป็นเทียร์สุดท้ายครับ
อ๋อจับเขาเนี่ย
โอ้ดิ เงินจะพอตัวเขาจ้างละบัด
แล้วจับจากบาทกันเนี่ยเทียสุดท้ายแล้วบ่ได้จับ
หาเงาครับ
<laughs>
เรื่องลาด่วนเนาะ
จ้า คันนี้ล่ะคันที่โกยเงินโกยคำให้เราก็ได้
มาครับ
ได้ครับเทียสุดท้าย ลูกไส้ล่ะลูกไส้ใหญ่เพิ่น เอาพาฟ้อนรำไป <laughs> มันมีทอบ่ล่ะ อันใดก็แต่งให้ดีหมดแล้วจ้า
แค่นี้ก็ที่ได้แค่
ไล่ลำเมื่อกี้ ไล่ลำเป็นครั้งสุดท้าย
ป๋าคุณตัวเลยป๋า คุณตัวแล้วผม คุณทำบุญครับ ครับ
ยัง
ขุดมองได้ล่ะขุดให้
หาน้ำ ใส่ลงหน้าบ่
คว้าง
เห็นบ้า เร่งแห้งครับ
ครับ ไปเรื่อยๆมา
ครับไปเรื่อยๆอัน
แนะนำเจ้าของไหม
ลูกน้องผมมันตั้งคันเร่งไปสูง
ครับ
ผมพยายามสิไปตั้งลงมันบ่มักกัน เร่งรอบจัดๆนะครับ
ครับครับ
มักแบบธรรมดาไปเรื่อยๆ
มีอย่างพิเศษไหมครับเนี่ยต้อง
นะ
มีหยังสิแนะนำเพิ่นบ่
มีอย่างพิเศษ พวกไอ้ ระบบไหม
นะ
ระบบมีอย่างไอ้แบบ
ระบบมันบ่นี่ก็เต้ากับใต้ธรรมดาครับ
ครับ
เต้ากับใต้ก็มีแก๊สตลอดครับ
ไฟอย่างอื่นก็ ปกติ ตัวนี้มันยังครับ ชาร์จแบตชาร์จนะครับ
งาน
ครับ
พอไปตั้งครับ
อ๋อ
ก็ แยกเรียนเราไฟมันยาให้แล้ว
ครับ
ก่อนมาก็แต่งให้ซุอย่างแล้ว
ครับ
พร้อมใช้
ปั๊มสิ้นไอ
พร้อมใช้งาน
สิ้นข้อหลังกับเปลี่ยนให้แล้ว
ครับ
เรียบร้อยเบิด พร้อมใช้งานแล้วครับ
หน้าเศร้าๆเลยลูกชายใหญ่เพิ่น <laughs> ยิ้มไม่ออกเลยยิ้มแข็งแยงเลย
เอ้ยนอนกินฮอดเนาะเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยคิดฮอดเลย
จะเริ่มกันจอดเนาะ
ยูโรดคัน
ครับ
นี้แหละยูโรโยก
อันนี้ล่ะ
ต้อง
สิพาหาเงินหาคำมันหมานคันนี้ล่ะ
จำตักดินให้เราดับ ว่าท่านมันดอกครับ ว่าท่านเขาดอก ดำแรงมากว่าท่านดอก ด้วยใช้ข้าวเดียว น้ำมูนี่ขุดได้กันปะ
ตัวจริงครับตัวจริงพุดพุดเลยครับพุดพุดละ
ขุด
ผมมีพอน้ำบ่
นี่
อัน
เนี่ยเร่งประมาณนี้ว่า เราเร่งขุดกับประมาณนี้แหละ
แนะนำ เจ้าของใหม่ค่ะ
ผมตัวเนี่ยจะจับคันเร่งเช็ด
<laughs> อันนี้แห้งอยู่จ้ะ ขุดเขาดีอยู่อันนี้ ท่านสารวัตรขับรถขับแมคโครเป็นก็คันนี้ค่ะ ก่อนสิไปออก ซานีมาให้ค่ะ เราก็หัดเอาคันนี้แหละค่ะหัดขับ ฝนตกห้ำค่ะว่างมาเลยมีน้ำย่อย ตักโชว์ให้ดูค่ะครั้งสุดท้ายจะได้จับ โอ้ยเสียดายแต่เนาะ คือว่าแล้วค่ะ มีพบก็ต้องมีจาก <laughs> พอมีอย่างอยู่กับเราได้ ไปตลอดค่ะ โลกนี้มันสอนให้เรารู้ว่า ให้เรียนรู้ จากการเข้ามาแล้วก็การจากไปค่ะ การเข้ามาพบเข้ามาเจอแล้วก็การจากลา ได้ลำ ให้ เจ้าของใหม่ค่ะคนชื่อว่าเสียหยัง
อยากติด
เสียกิจกฤษ
อยากติด
<laughs> เสียจากกฤษค่ะเอา ขอโทษที ลิ้นมันบ่ยาวมันเว้าบ่ชัด <laughs> ลิ้นมันบ่ยาวน่ะมันเว้าสระบ่ได้อ่ะ
เราไว้ลิ้นเหย้า ลิ้นเหย้ากับหมาทันละเว้ย
<laughs> อ่ะ เจ้าของใหม่ค่ะ ครับค่ะ ต้อนรับน้องใหม่ แนะนำเจ้าของใหม่ค่ะ เจ้าของใหม่เพิ่นก็ยิ้มเปื่อยแล้วได้ถูกใจเพิ่นคัก ก่อนสิมาก็ เช็คให้ทุกระบบค่ะ เปลี่ยนซีลคอหลังให้ ถูกใจคักว่าจ้าถูกใจคักว่า น้ำมันก็บ่เปลียงได้คันนี่ ถูกใจคักว่าสนอก
บ่เบิดว่าอัน
น้ำมันก็หมด 3,000 มื้อหนึ่ง
18 ลิตร ติ๊ก18 ลิตรน่ะสามติ๊ก
<laughs>
บ่เกินสามติ๊ก
สามติ๊กกับ1,500หนึ่งว่าแม่น